เหตุการณ์เกี่ยวกับพระทำร้ายฆราวาสแล้วก็เหตุการณ์ฆราวาสทำร้ายพระ
ครับ
นะฮะสองที่นะฮะที่แรกที่ชลบุรีก่อนนะครับอันนี้เป็นเหตุการณ์พระที่ทำร้ายฆราวาสนะครับ เหตุการณ์เกิดขึ้นภายในวัดเขาทุ่งวัวนะครับในอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะครับตำรวจได้รับแจ้งบอกว่ามีพระ ลูกวัดชื่อพระชินกรการเกิดอายุ ยี่สิบเก้า ปี รูปนี้นะฮะเพิ่งจะบวชได้ประมาณเดือนเศษเท่านั้นเองนะครับมีอาการคุ้มคลั่งแล้วก็ใช้มีดทำครัว ไล่ฟัน ลูกศิษย์วัดชื่อนายเพชรอายุ เจ็ดสิบห้า ปีฮะนายเพชรนี่อยู่ที่วัดแห่งนี้มานานกว่า สิบห้า ปีแล้วนะครับ ตอนที่เกิดเหตุเนี่ยนะผู้เห็นเหตุการณ์บอกว่า พระชินกรเนี่ยมีอาการคล้ายๆกับ ของขึ้น ประสาทหลอนแล้วกล่าวหาว่านายเพชร ซึ่งเป็นลูกศิษย์วัดเนี่ยนะขโมยเสื้อผ้ามาใส่แล้วก็มีปากเสียงกันรุนแรงเสร็จแล้วเนี่ยพระชินกรก็เลยไปคว้ามีดทำครัวเนี่ย มาปาดคอนายเพชรจนล้มลง
โอ้โห
จน จนกระทั่ง หลอดลมเนี่ยเกือบขาดนะฮะ ทางเจ้าหน้าที่ก็นำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ ส่วนพระชินกรก็ถูกจับสึกนะฮะ ก็ไม่รู้ว่าสาเหตุเนี่ยจริงๆก็เกิดจากอะไรกันแน่อยู่ดีอยู่ดีๆก็คุ้มคลั่งแล้วก็อาละวาดทำร้ายนะฮะ
อืม อืม
อีกเหตุการณ์หนึ่งที่ปทุมธานีนะครับอันนี้เป็น เป็นชาวบ้านที่ไล่ทำร้ายพระนะฮะ อยู่ที่ วัดบัวแก้วเกษรอำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานีนะครับตำรวจบอกว่า มีคนแจ้งว่ามีมีพระเนี่ยถูกไล่ทำร้ายได้รับบาดเจ็บนะฮะไปที่เกิดเหตุพบพระเคลื่อนเผือกเพี้ยนอายุ ห้าสิบ ปีเป็นพระลูกวัดนะครับถูกตีเข้าที่หน้าผากเย็บ สิบห้า เข็ม แล้วก็ยังมีชาวบ้านอีกหลายคนที่ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยนะฮะผู้ก่อเหตุชื่อนายสุบินเรืองเดชธนกิจอายุ ยี่สิบหก ปี โดยมีนายสมพรซึ่งเป็นพ่อเนี่ยออกมาตามหาลูกชายพอมาที่วัดนี้ปุ๊บเจอลูกชายกำลังไล่ตีพระแล้วก็ชาวบ้านอยู่ส่วนสาเหตุเนี่ย ทางผู้เป็นพ่อบอกว่าลูกชายเนี่ยป่วยเป็นโรคประสาท และติดยาเมื่อไม่ได้ทานยาก็เกิดอาการคลุ้มคลั่งแล้วหายไปตั้งแต่เย็นเมื่อวานนี้แล้วก็ออกตามหาอยู่จนกระทั่งวันนี้เนี่ยมาพบว่ากำลังเอาเหล็กนะฮะเอาเหล็กลับมีดเนี่ยไปไล่ตีคนแล้วก็ตีพระด้วย โอ้พระนี่เลือดอาบเลย